สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวพ่อเอนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมครกโบราณครับ สูตรนี้มีรสชาติกลมกล่อมหวานเค็มมันอร่อยลงตัวมากๆครับ เพื่อนๆจะทำกินหรือทำขายก็เหมาะมากๆเลยในช่วงปิดเทอมนี้ ถ้าใครยังไม่มีอาชีพเสริม หรือหารายได้พิเศษโดยการขายขนมครกนี้เหมาะที่สุดเลยครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกเราก็จะมาทำตัวแป้งขนมครกกันก่อนนะครับ โดยให้เราเตรียมแป้งข้าวเจ้า สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ ใส่ลงไปก่อน เราจะปั่นทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในโถปั่นก่อน ข้าวสวยหุงสุกนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อย กรัมครับ น้ำตาลทรายขาว เจ็ดสิบ กรัม ตัวนี้จะเป็นน้ำปูนใสนะครับ น้ำปูนใสก็จะทำให้ตัวขนมของเรากรอบมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็กรอบทนกรอบนาน ใส่ลงไปครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม กรัมกับมิลลิลิตรนี้จะเท่ากันนะครับ จากนั้นก็เติมกะทิลงไป หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ สุดท้ายก็คือเกลือนะครับ เกลือหนึ่งช้อนชา ช้อนชานี้จะเป็นช้อนชาที่ใช้ตวงทำขนมนะครับ ใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วปั่นให้ละเอียดดีเลยครับพอละเอียดดีเข้ากันแล้วให้เรานำไปเทใส่ภาชนะได้เลยครับเสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งให้อิ่มน้ำดีก่อนนะครับ ที่เราจะนำไปใช้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำตัวหน้ากะทิกันครับ ต่อมาเราก็จะมาทำตัวหน้ากะทิกันนะครับ ตัวหน้ากะทินี้ก็จะมีส่วนผสมไม่เยอะนะครับ มีกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย เจ็ดสิบ กรัมนะครับ ใส่ลงไป เกลือ หนึ่งช้อนชาครับ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ ตัวหอมซอยนี้เราจะไว้โรยตัวหน้ากะทิของเราตอนที่เราทำขนมครกนะครับ ตอนนี้เราก็ผสมคนให้น้ำตาลละลายดีเลยครับพอน้ำตาลและแป้งละลายดีหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเริ่มทำขนมครกกันเลยครับ กระทะนี้ตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ การเตรียมกระทะเราก็จะต้องนำไปล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็มาเผาไฟแล้วก็ทอดด้วยน้ำมันจนเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ได้ครับ เราจะใช้เตาถ่านด้วยไฟอ่อนนะครับ ในการที่เราจะจี่ขนมครกเราก็ใช้น้ำมันทาลงไปครับ นี่ผมก็ทาเผาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ทาอีกเล็กน้อย น้ำมันที่ใช้นี้จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ จากนั้นก่อนหยอดตัวแป้งขนมครกของเราก็ให้เราคนก่อนทุกครั้งนะครับ ไม่ให้แป้งนอนก้น หยอดลงไปตรงไหนให้เริ่มจากตรงนั้นนะครับ จำตรงที่เราหยอดไว้นะครับ หยอดเกือบเต็ม เสร็จแล้วให้เราเติมตัวหน้ากะทิเลยนะครับ ก็ให้คนก่อนเหมือนกัน เริ่มจากตรงไหนก็หยอดตรงนั้นก่อนครับ ให้เต็มเบ้าเลยครับ ทำขนมครกนี่ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ ถ้าใครมีเตาใหญ่ที่ ใหญ่พอๆกับตัวถาดนี้ก็จะดีมากเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะ โรยด้วยต้นหอมซอยที่เราซอยไว้ก่อนหน้านี้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใครจะใส่เป็นหน้าข้าวโพดหน้าเผือกก็ได้นะครับ ให้เราเตรียมเผือกเตรียมข้าวโพดมาใส่เลยแต่วันนี้ผมจะทำเป็นหน้าต้นหอมอย่างเดียวนะครับ ไฟก็จะอ่อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ฝาปิดไว้เป็นเวลาห้านาทีนะครับ ค่อยๆเปิดออกดู ตอนนี้ผมก็เปิดดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราจีมาประมาณได้เจ็ดนาทีแล้ว เตาแต่ละบ้านก็ <laughs> ความร้อนจะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองแคะดูก่อน ตรงกลางนี้รู้สึกว่าไฟจะร้อนกว่าตรงอื่นนะครับ ก็จะออกง่ายอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ขบเข้าไป เราก็แคะวางไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดเรียงอีกทีหนึ่ง ต่อมาครับ ปึ๊บ ตัวขนมก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราใช้เตาถ่าน บางทีถ้าเกิดเราใช้เตาแก๊สก็จะแรงเกินไปนะครับ ตัวขอบๆนี้ไฟยังมาไม่ถึงก็ยังสุกไม่ค่อยดีนะครับ เราก็สามารถ ปิดฝาแล้วก็รอต่อไปอีกได้ครับ ดูตรงขอบๆถ้าเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ก็แสดงว่าสุกใช้ได้แล้วนะครับ เราก็จะแคะขึ้นเลยครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คว่ำไปกับอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็แคะครับ ก็ทำไปจนครบเลยนะครับ ใจเย็นๆ เตาถ่านก็จะดีอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ไหม้ เราจะมีเวลาที่เราจะรอให้เขาสุกเซตตัวได้ทั่วถึงกันนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะสวยแบบนี้เลย นี่ครับ ตัวขอบนอกนี่เขาก็จะโดนไฟน้อยกว่าเพื่อนนะครับ เราสามารถที่จะเอาไว้รออีกได้นะครับ เพราะว่าสีก็ยังจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ระหว่างที่เรารอด้านนอกสุกนะครับ เราก็จะมาหยอดตรงกลางข้างในกันก่อนครับ เช่นเคยครับ ก่อนหยอดก็ให้เราคนก่อนไม่ให้แป้งนอนที่ก้นนะครับ ก็หยอดลงไปเกือบเต็มครับ การที่เราหยอดพร้อมกันแบบนี้ก็จะทำให้ตัวหน้าขนมและตัวเนื้อขนมครกของเราติดกันดีนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขนมครกโบราณของเรา เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูเลยครับ อืมมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ สีสวยมากๆเลย อืม มีความกรอบนอกนุ่มในรสชาติ หวานเค็มมันกลมกล่อมอร่อยสุดๆไปเลยครับ เพื่อนๆก็ลองมาทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าสูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ